ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนี ยกราคาทองคำปีหน้าขึ้นอีก สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เห็นแน่ๆครับ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐในปีหน้า ทั้งๆที่ตอนนี้ตลาดมันขาดอีกแค่ สองร้อย กว่าดอลลาร์ มันก็จะแตะ สี่พัน แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ธนาคาร Deutsche Bank เป็นธนาคารพาณิชย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนีนะครับ ได้ออกรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทองคำในตลาดโลกนะครับ สิ่งที่เขาออกมาตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้มองปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเข้าใจว่ามุมมอง สองพันยี่สิบห้า ของ Deutsche Bank ก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะ คือเขามองในขาขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ในเชิงของทองคำเป็นราคาบวก แต่สิ่งที่เขามองต่อไปคือในปี สองพันยี่สิบหก โอ้นี่มองล่วงหน้าเลยนะฮะ เพราะเหลือเวลาเพียงแค่ประมาณ สี่ เดือนเท่านั้นนะครับ จะเอาเข้าจริงมันก็แค่สามเดือนเองนะเนี่ยนะ ตุลาพฤศจิกาธันวาก็จะจบไปแล้ว Deutsche Bank Deutsche Bank เลยออกรายงานนี้ รายงานของราคาทองคำในปี สองพันยี่สิบหก ตามมุมมองของธนาคาร Deutsche Bank นั้นถูกปรับเพิ่มขึ้นอีก สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ จากเดิมเขามองไว้ที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ สามพันเจ็ดร้อย ปีหน้า ว่า สามพันเจ็ดร้อย แต่ปีหน้า แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วนะฮะ ว่าขนาดทอง gold spot เองปิดตลาดเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยนะฮะ ยี่สิบหก กันยายนตามเวลาอเมริกาเนี่ยก็ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่าเข้าไปแล้ว Gold Future นี่ก็มา สามพันแปดร้อย เนี่ยขึ้นครั้งใหม่อีกแล้วนั้นเขาก็เลยมองว่าจาก สามพันเจ็ดร้อย ที่เคยมองปีหน้าไม่ใช่ละ ขึ้นไปอีก สามร้อย กลายเป็นว่าเขามองปีหน้า สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เท่ากับเขาปรับราคาทองคำในปีหน้าขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ จากฐานที่เขามองเดิมเนี่ยนะครับถามว่าทำไม Deutsche Bank ถึงมองว่าราคาทองคำในปีหน้าจะขึ้นอีกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ จากฐานเดิมที่ สามพันเจ็ดร้อย ไปเป็น สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เนี่ยเหตุผลเพราะอย่างนี้ครับ หนึ่ง เศรษฐกิจของอเมริกาจะมีความเสี่ยงที่ชัดมากๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป นี่ขนาดเศรษฐกิจของอเมริกาไตรมาสที่สองเนี่ยปรับตัวเลข สาม รอบขึ้นทุกรอบ โอ้โหทำเข้ามาจังหวะไหนก็ไม่รู้เนี่ยฮะแล้วเขาเคลมเลยนะฮะนั่นเห็นไหมเศรษฐกิจเขาแกร่งเพราะว่าเขาบริหารอเมริกา ยี่สิบ มกราคมถูกไหมฮะแต่เศรษฐกิจไตรมาสสองเขา สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเขาเขาตีโพยตีพายเขาแบบว่าคือตีโพยตีพายด้านดีนะเขาบอกยิ้มเลยเห็นไหมฮะแล้วเขาบอกจริงๆมันไม่ได้อยู่แค่นี้นะเหตุผลเพราะว่า มิสเตอร์ Too Late คือมิสเตอร์ล่าช้ามิสเตอร์ต้มเตี้ยมมิสเตอร์อ้อยส้อยเนี่ยเขาหมายถึงประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยไม่ลงดอกเบี้ยให้แรงกว่านี้นะอ่านี่ก็ว่าด้วยเรื่องของการเมืองอเมริกาไปนะครับทีนี้ Deutsche Bank บอกอย่างนี้เลยครับว่าปีหน้าเศรษฐกิจอเมริกามันจะมีความเสี่ยงและไม่แน่นอนสูงเมื่อเทียบกับปีนี้ด้วยเหตุผลเขามองอย่างนี้ครับหนึ่ง เขามองว่าธนาคารกลางสหรัฐในปีนี้เนี่ยจะลดดอกเบี้ยลงประมาณสองขั้นต่ำสามครั้งสูงสุดเสร็จแล้ว Deutsche Bank เป็นเพียงค่ายเดียวตอนนี้ที่มองว่าปีหน้าตรึงยาวทั้งปีครับไม่ลดเลยนี่เป็นค่ายแรกที่มองอย่างนี้นะฮะในขณะที่มุมมองของกรรมการในธนาคารกลางสหรัฐมองว่าปีหน้าต้องลดอีกอย่างน้อยหนึ่งครั้งปีนี้อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้เห็นขั้นต่ำสองครั้งแล้วนะฮะทีนี้ทางด้าน Deutsche Bank ที่เขามองว่าพอปีหน้าตรึง ปีหน้าตรึงเนี่ยดอลลาร์สหรัฐก็จะมีแต่ทรงกับอ่อนซึ่งจะขึ้นอยู่กับปัจจัยการเมืองปัจจัยความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในปีหน้านะรวมไปถึงเกี่ยวกับภาวะการก่อหนี้ในปีงบประมาณต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะเข้าสู่เป็นปีที่สองของโดนัลด์ทรัมป์ มันเหมือนกับว่าจะมาถึงเกือบครึ่งทางของโดนัลด์ทรัมป์รวมไปถึงสงครามการค้าอะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่จบไม่สิ้น และในขณะที่ตรึงดอกเบี้ยไว้อย่างนี้เพราะดอลลาร์จะมีแต่เสมอตัวก็อ่อนนี่คือสิ่งที่ Deutsche Bank มองนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับความต้องการในการซื้อทองคำธนาคารกลางทั่วโลก Deutsche Bank บอกว่ามีต่อไม่หยุดไม่สุดแค่นี้นะครับถึงถามท่านผู้ชมไง นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้ทองคำบ้านเราในรูปบาททองคำเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทปริ่มๆไม่มีทอน บวกมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามท่านผู้ชมครับว่า ซื้อต่อหรือพอแค่นี้ถ้าใครซื้อต่อพิมพ์ซื้อนะครับถ้าพอแค่นี้พิมพ์พอนะฮะแล้วส่งมาเลยนะครับนั้นจากสิ่งที่ Deutsche Bank สรุปออกมาอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ เขายกราคาทองคำของปีหน้าขึ้น สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์หรือประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนี้แล้วอีกจุดหนึ่งที่เขามองต่อไปนะที่จะทำให้ราคาทองคำขึ้นต่อในปีหน้าก็คือเมื่อราคาทองคำมีราคาฐานสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะการลงทุนในหน่วยลงทุน อี ที เอฟ Gold อี ที เอฟ มันจะตามมาเป็นกระแสแล้วก็มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นจากปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะจบในปีนี้ด้วยดังนั้นจากสามปัจจัยตรงนี้เลยทำให้ Deutsche Bank นั้นปรับขึ้นมุมมองของราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปสูงทีเดียวอีกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับ